สวัสดีค่ะจากเรื่องดุจดวงดาวเกียรติยศจะเห็นว่าเฉียวจิงจิงเป็นนางเอกยุคใหม่ที่แท้ทรูมากไม่งอแงงี่เง่าและไม่โง่แค่แพ้ทางอวี๋ถูพระเอกคนเดียวเท่านั้น ในงานกาล่าดินเนอร์คืนนี้นางเอกได้เจอกับซูเย่แฟนเก่าเขาเจาะจงเดินมาหาเธอที่กำลังยืนคุยอยู่กับพวกผู้ใหญ่ในวงการซึ่งทุกคนก็รู้ว่าทั้งสองคนเคยคบกันมาก่อนถึงเปิดโอกาสให้พวกเขา ซูเย่เปิดประเด็นชมนางเอกที่งานเยอะเห็นแต่ข่าวของเธอและเขาก็คอยติดตามเรื่องของเธอตลอด นางเอกได้แต่ขอบคุณและคิดจะตัดบทแต่ดูซูเย่จะยังไม่จบเรื่องเขาพูดถึงวันที่นางเอกไปแข่งเกมเขาเองก็ไปดูในฐานะแขก VIP เขาเห็นนางเอกสนิทกับเพื่อนสมัยเรียนคนนั้นทำให้อดคิดไม่ได้ว่าที่เธอเลิกกับเขาก็เพราะเพื่อนคนนี้ นางเอกมองเขาอย่างแปลกใจแต่ตอนนี้เธอไม่อยากคุยกับผู้ชายตรงหน้า เธอขอตัวอีกครั้งแต่ซูเย่ก็ยังรั้งเธอไว้เขาพูดถึงวันที่เขาไปหาเธอที่บ้านก็เพื่อไปขอโทษเธอเรื่องคลิปหลุดนั้นเป็นฝีมือของแฟนเก่าของเขาเอง นางเอกฟังแล้วก็อยากจะด่าค่ะเขาอัดคลิปที่เธอเล่นเกมไว้ทำไมแล้วยังให้ผู้หญิงของตัวเองเอาคลิปนั้นไปปล่อยอีกจนกลายเป็นเรื่องเป็นราวยังมาอ้างว่าตัวเองไม่ทันระวัง นางเอกมองอย่างครุ่นคิดเรื่องมันคงไม่ง่ายอย่างที่เขาพูด นางเอกฝากขอบคุณผู้หญิงของซูเย่ที่ทำให้ค่าตัวเธอพุ่งไปอีก3เท่า ซูเย่ย้ำว่าเขายังโสดเขาอยากนัดนางเอกคุยนอกรอบอีกครั้ง นางเอกมองอย่างรู้ทันเรื่องคลิปนั่นคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญรวมถึงวันที่ซูเย่ไปหาเธอที่บ้านมันเป็นแผนของเขาทั้งสิ้นซูเย่นิ่งอึ้งไปที่นางเอกพูดมามันถูกต้องทุกอย่าง นางเอกยอมรับว่าตอนที่เธอคบกับเขาเธอคิดจริงจังถึงขั้นแต่งงานแต่เพราะเขาไม่เห็นความสำคัญของเธอนางเอกถึงรับไม่ได้นี่คือเหตุผลที่เธอเลิกกับเขานางเอกปิดท้ายจากนี้ขอให้ต่างคนต่างไปตามทางของตัวเองก่อนจะหันหลังให้กับอดีตที่ไม่น่าจดจำคืนนี้ระหว่างที่นางเอกกำลังเตรียมขึ้นลิฟต์เธอรอผู้ช่วยที่ไปเอาจดหมายในตู้น่าแปลกที่คราวนี้มีจดหมายถึงนางเอกที่จ่าหน้าด้วยลายมือมาหลายฉบับ พอนางเอกเห็นลายมือก็รู้ทันทีว่าเป็นของใคร คืนนั้นนางเอกไม่ได้พักอย่างที่คิดเธอไปที่กองจดหมายนั่นแล้วก็ตัดสินใจเปิดอ่าน ข้อความในนั้นเป็นคำตอบที่นางเอกเคยส่งไปถามพระเอกเกี่ยวกับเรื่องจักรวาลพระเอกเขียนอธิบายมาอย่างละเอียดเธอนึกไปถึงอดีตเธอเคยส่งข้อความหาเขาหลายครั้งบางครั้งพระเอกก็ตอบบางครั้งก็ให้เธอไปหาในไปตู้ พระเอกใช้เวลาว่างหรือหลังเลิกงานเขียนจดหมายแต่ละฉบับส่งมาให้นางเอกและเพราะช่วงเวลานี้ใกล้ตรุษจีนพระเอกถึงได้ถามเธอว่าจะกลับบ้านหรือเปล่า ครั้งหนึ่งช่วงที่นางเอกใกล้จบมหาลัยนางเอกมารู้จากเพื่อนว่าพระเอกไปคบกับเซี่ยฉิงวันนั้นทำให้หัวใจเธอเจ็บช้ำมากเมื่อนางเอกกลับไปบ้านก็ลบภาพของพระเอกที่เธอแอบถ่ายไว้จนหมดรวมถึงข้อความที่เธอเคยส่งไปหาเขาในคิวเธอเสียน้ำตาไปเท่าไหร่กว่าจะผ่านวันนั้นมาได้ นางเอกมองไปที่กองจดหมายนั่นก่อนจะตัดสินใจส่งข้อความไปขอบคุณพระเอกสำหรับคำอธิบายแต่มันไม่มีความหมายสำหรับเธอแล้ว เช้าวันต่อมาวันนี้พ่อแม่ของนางเอกมาที่บ้านเพราะเป็นวันส่งท้ายปี ความที่นางเอกไม่ค่อยได้กลับบ้านพ่อแม่ถึงต้องมาที่นี่กินข้าวด้วยกันทั้งครอบครัว แต่ปีนี้พ่อกับแม่ต้องกลับไปเตรียมตัวต้อนรับญาติที่บ้านก่อนทำให้นางเอกต้องตามไปทีหลังเพราะเธอมีงานแสดงส่งท้ายปี คืนนี้หลังจากจบงานแสดงนางเอกรู้สึกว่าผู้ช่วยทำตัวมีพิรุธแอบหัวเราะคิกคักอยู่คนเดียว จนเมื่อนางเอกออกมาที่จอดรถ เธอถึงได้รู้สาเหตุ ผู้ชายที่หายหน้าไปนานคนนั้นมายืนรออยู่ที่ข้างรถของเธอ ยังขอติดรถกลับบ้านไปด้วย ผู้ช่วยเตรียมออกเดินทางแต่นางเอกให้ผู้ช่วยกลับไปอยู่กับแม่ไม่ต้องตามเธอไป พระเอกก็ให้คนขับรถกลับไปเหมือนกัน เขาอาสาขับรถให้นางเอก พร้อมกับยื่นใบขับขี่ให้เธอเป็นการการันตีความสามารถของตัวเอง ในรถที่มีกันแค่สองคนนางเอกอยู่ด้านหลังมองดูคนขับรถสลับกับใบขับขี่ในมือ ก่อนจะมองออกไปนอกหน้าต่าง ไม่นานนักพระเอกก็เรียกให้นางเอกช่วยดู GPS ให้เขานางเอกถึงได้ว่าที่เขาไม่รู้ทางยังจะมาขับรถให้เธออีก ที่จริงพระเอกกลับบ้านไปแล้วรอบหนึ่ง ก่อนจะกลับมาที่เซี่ยงไฮ้อีกครั้ง เพราะเขารอต่อไปไม่ได้อีกแล้วนางเอกพักสายตาอยู่ครู่หนึ่งพระเอกก็ขอแวะเติมน้ำมันนางเอกถือโอกาสเข้าห้องน้ำพอออกมาก็เจอพระเอกยืนรอเธออยู่นางเอกเดินไปที่รถด้วยท่าทีห่างเหินจนพระเอกรู้สึกได้ เมื่อนางเอกเตรียมเปิดประตูเข้ารถก็ถูกพระเอกขวางไว้ ก่อนจะถามเธอเบาๆว่ามันไม่มีความหมายแล้วจริงหรือ มันคือข้อความที่นางเอกส่งไปให้เขาคืนนั้น แล้วนางเอกก็พรั่งพรูความรู้สึกที่น้อยใจและเสียใจที่เขาเขียนจดหมายให้เธอ เพราะเห็นว่าเมื่อก่อนเธอโง่สินะ เธอไม่ต้องการแบบนั้น พระเอกถึงได้บอกความรู้สึกของตัวเอง เขาพยายามหาเวลาเขียนจดหมายมาให้หวังว่าเธอจะดีใจ แต่กลายเป็นเรื่องโง่ๆในสายตาของเธอ เขาไม่มีวิธีอื่น ที่จริงเขารู้สึกเสียใจตั้งแต่แรกแล้วแต่ไม่กล้ายอมรับ จนกระทั่งเขามีเวลาถึงได้คิดว่าจะทำยังไงถึงจะได้นางเอกคืนกลับมา และถ้าไม่ใช่เพราะนางเอกสารภาพรักกับเขาซะก่อน ให้เวลาเขาเคลียร์หัวใจตัวเองสักนิด เขาเป็นคนถามเธอเองก็คงจะดี ว่าจะคบกับเขาไหม พระเอกย้ำถามกับเธออีกครั้งจะคบกับเขาไหม มันเป็นเรื่องที่พูดยากรักมากรักมานานเป็น10 ปี แต่ถูกทำให้เจ็บมากี่ครั้ง อยู่ๆจะให้อภัยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เธออยากจะให้อภัยแต่ใจมันก็ยังเจ็บ พระเอกได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งรู้สึกผิด เขาดึงนางเอกเข้ามากอดพร้อมขอโทษ เขาก็รักเธอไม่น้อยไปกว่าที่เธอรักเขา เป็นเพราะเขาคิดมากไปเองทั้งเรื่องเงินเดือนเรื่องเวลาที่ไม่มี นางเอกเองก็ไม่มีเวลาให้เขาเหมือนกัน สำหรับนางเอกแล้วการจะรักใครสักคนไม่ต้องคิดมากไม่ต้องลังเล พระเอกยังคงกอดเธอไว้และบอกให้เธอรู้ว่าเขาคิดไปถึงชีวิตบั้นปลายแล้วด้วยซ้ำ เขาพร้อมจะชดเชยให้เธอทุกอย่างตามที่เธอต้องการ นางเอกยังไม่ตกลงที่จะยกโทษให้ เมื่อขึ้นรถไปพระเอกขอให้เธอมานั่งคู่ไปกับเขา เพื่อบอกทางกลับบ้านเขาไม่รู้จักจริงๆ เหมือนจะบอกว่าให้นางเอกบอกเขาว่าเขาควรจะทำยังไงดีถึงจะได้กลับมาเหมือนเดิม จนมาถึงบ้านนางเอกพระเอกจอดรถทิ้งไว้เขาจะเดินกลับบ้านไปที่ไม่ไกลจากที่นี่นัก นางเอกเกือบหลุดปากให้เขาส่งข้อความมาบอกเธอเมื่อถึงบ้านแล้ว ตอนนี้นางเอกจะงอนยังไงพระเอกก็ยอมทุกอย่าง และวันฉลองตรุษจีนก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อนางเอกได้รับข้อความจากพระเอกว่าเขาถึงบ้านแล้วก็อดแปลกใจไม่ได้ที่เขาใช้เวลานานกว่าที่คิด เธอเช็คหาบ้านของเขาจนเจอ ส่วนข้อความเธอก็ปล่อยไว้แบบนั้นไม่ตอบกลับไป เช้าวันต่อมาญาติๆมาที่บ้านของพระเอก พระเอกที่ตื่นแต่เช้าคอยเหลือบมองเวลา พอได้จังหวะก็ส่งข้อความไปหานางเอก หลอกล่อเธอชวนไปกินของอร่อยประจำตำบล ปฏิบัติการง้อวันแรกก็เริ่มขึ้น แต่ว่านางเอกก็ไม่ตอบเขา เมื่อส่งข้อความไปไม่ตอบรอบต่อไปพระเอกก็โทรหา เป็นเวลาเดียวกันกับที่นางเอกอยู่ในป่ากับญาติๆเธอรู้ว่าเป็นพระเอกโทรมาแต่ก็แกล้งทำเป็นถาม พระเอกโทรมาชวนเธอไปเดินเล่น แต่ตารางพบปะญาติของนางเอกเต็มเหยียด พระเอกก็ได้แต่บอกว่าวันที่เธอจะกลับเขาจะไปส่งเธอเอง นางเอกตัดสายแบบไม่มีเยื่อใยทำให้พระเอกหน้าไม่ค่อยดีนัก โดยไม่รู้ว่าคนในสายกำลังแอบอมยิ้มอยู่ หลังจากวันนั้นนางเอกก็ไปบ้านปู่ย่าตามคิวก่อนจะกลับมาบ้าน เจอเพื่อนมารอเธออยู่ เพ่เพ่ชวนนางเอกไปจุดเช็คอินของเมืองเป็นที่ที่เดียวกับที่พระเอกเคยชวนเธอไป เพ่เพ่เจอใบขับขี่ของพระเอกบนรถ เลยกลายเป็นประเด็นที่ต้องอธิบาย ในจังหวะนั้นเพ่เพ่ก็เห็นข่าวที่มีคนแอบถ่ายภาพนางเอกลงโซเชียล แล้วถูกส่งต่อไปถึงกลุ่มเพื่อนๆสมัยเรียน ที่วันนี้รวมตัวกันไปคาราโอเกะ เพ่เพ่ยืมไอดีนางเอกไปเล่นเกมทำให้เธอเห็น rank ของนางเอกที่สูงจนน่าอิจฉา ยังไม่พอได้ตำแหน่งสูงสุดมาอีก2 ครั้ง พอนางเอกรู้เข้าก็อึ้งเพราะมันเป็นของขวัญที่เธอเคยขอพระเอกไว้ และวันที่ได้ตำแหน่งนั้นมาก็คือวันที่เธอกับพระเอกแข่งเกมวันนั้น ให้ของขวัญในวันบอกลาหมายความว่ายังไง พระเอกได้รับสายจากเพื่อนสมัยเรียนชวนไปคาราโอเกะ เขาปฏิเสธแบบไม่ต้องคิดเหมือนเคย แต่พอเพื่อนบอกว่านางเอกไปด้วยเขาก็รีบตกลงและออกไปทันที เมื่อนางเอกกับเพื่อนไปถึงคาราโอเกะก็ทำให้งานยิ่งครึกครื้นกว่าเดิม เพราะนานแล้วที่ไม่ได้รวมตัวกันครบขนาดนี้ขาดแต่พระเอกกับเซี่ยชิงที่ยังไม่มา ทุกคนเห็นนางเอกไปแข่งเกมกับพระเอกก็ให้เธอโทรตามเขา นางเอกเปลี่ยนเรื่องขอร้องเพลงให้ฟังแทน ส่วนข้างนอกที่ตอนนี้รถติดหนักมาก พระเอกต้องลงจากรถวิ่งไปที่ร้าน จนถึงที่หมายจนได้ เมื่อพระเอกเปิดประตูเข้าไปทำให้นางเอกที่ร้องเพลงอยู่ถึงกับชะงัก ก่อนจะร้องเพลงต่อจนจบ โดยมีพระเอกมองไม่วางตา พอเพื่อนๆเห็นพระเอกมาก็เข้าไปทัก พระเอกยังคงจ้องไปทางนางเอกที่หลบอยู่กับเพื่อนทำเหมือนไม่สนใจเขา แล้วพระเอกก็เจาะจงเดินไปหาท่ามกลางสายตาของเพื่อนทุกคน เขาคุกเข่าตรงหน้าเธอเพื่อถามเธอที่เธอมาก็เพราะเขาสินะ แล้วพระเอกก็ยิ้มออกมาได้เมื่อนางเอกไม่โกรธเขาแล้ว พระเอกชวนเธอออกไปข้างนอกแต่นางเอกเขินเพื่อนที่กำลังมองมา เขาเลยใช้วิธีจูบเธอต่อหน้าทุกคน นาทีนี้นางเอกไม่ตามเขาออกไปก็คงไม่ได้แล้ว พระเอกจูงมือนางเอกไปหลบที่ทางบันไดหนีไฟเมื่อปลอดคนแล้วเขาจึงได้ถามเธอทำไมถึงให้อภัยเขา นางเอกถึงได้ถามเรื่องของขวัญที่เขาให้เธอ พระเอกยอมรับว่าเขาใช้วิธีขอร้องให้คนที่เล่นเกมด้วยช่วย เขาอ้างว่าแฟนคอยดูอยู่ นางเอกแทบไม่อยากจะเชื่อว่าพระเอกจะกล้าทำ ที่จริงที่พระเอกทำอยู่ตอนนี้มันก็ไม่เหมือนตัวเขา มาถึงจุดนี้เนกก็ตอบตกลงเป็นแฟนพระเอกไปโดยปริยายพร้อมเงื่อนไขที่พระเอกต้องเขียนจดหมายตอบเธอให้ครบทุกคำถามแค่นี้พระเอกก็ยิ้มกว้างเขาจะทำทุกอย่างที่เธอต้องการจังหวะนั้นก็มีคนเข้ามาพอดีพระเอกรีบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้คนอื่นเห็นหน้าแล้วเขาก็พาเธอไปที่ที่หนึ่งที่ไม่มีใครรบกวนนั่นก็คือโรงเรียนเก่าของพวกเขานั่นเอง ทั้งคู่เดินไปรอบๆโรงเรียนแล้วก็ผลัดกันระลึกถึงความหลัง อย่างตรงที่นางเอกเคยสารภาพรักกับเขาพระเอกเริ่มรู้ชะตากรรมตัวเองว่าคงต้องโดนนางเอกเอาคืนสักวัน วันนี้ไม่โดนแต่วันหน้าก็ไม่แน่แล้วพระเอกจะทำอะไรได้ก็ได้แต่รอคอยเธอเอาคืนเท่านั้นเอง พวกเขาเดินมาถึงหน้าห้องเรียน นางเอกยังจำที่นั่งของพระเอกได้พระเอกก็จำได้ว่าเธอนั่งตรงไหนเพราะเขาพยายามนึกถึงเรื่องของเธอทุกอย่าง นางเอกย้อนนึกไปถึงความฝันของเธอในตอนนั้นที่ทำไม่สำเร็จพระเอกรู้ว่าคือการสอบเข้ามหาลัยเดียวกับเขา เรื่องนี้เขารู้จากห้องดาราศาสตร์นั่นนางเอกแปลกใจกับความพยายามค้นหาเรื่องราวในอดีตของเขาตอนนั้นนางเอกเชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไป พระเอกฟังแล้วก็รู้สึกผิดถ้าย้อนกลับไปได้เขาจะสอนเธอถึงจะต้องใช้ความอดทนแค่ไหนก็ตามพระเอกให้สัญญาด้วยการกระทำของเขา แล้วเจอกัน EP หน้าสวัสดีค่ะ